อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎก มหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 205 คลิป EP 205 6 ปาทิเทศนิยกัน 1 ปฐมปาทิเทศนิยกะนิยสิกขาบท ว่าด้วยการรับของเคี้ยว ของฉันจากมือภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ เรื่องภิกษุณีรูปหนึ่ง ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุนั้นว่า ภิกษุ ทราบว่าเธอรับอามิสจากมือของภิกษุณี จริงหรือ ภิกษุนั้นทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุณีนั้นเป็นญาติของเธอหรือไม่ใช่ญาติ ภิกษุ นั้นทูลตอบว่าไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า โมฆบุรุษ ภิกษุไม่ใช่ญาติย่อมไม่รู้สิ่งที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ของที่มีอยู่หรือไม่มีอยู่ ของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ โมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงรับอามิสจากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติเล่า โมฆบุรุษ การกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใส ให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ กัน หนึ่งปฐมปฏิเสธนีย สิกขาบท สิกขาบทวิภังค์ พระบัญญัติ 553 ก็ภิกษุใดรับของเคี้ยวหรือของฉันด้วยมือของตนเอง จากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ผู้เข้าไปในละแวกบ้าน เคี้ยวหรือฉัน ภิกษุนั้นพึงแสดงคืนว่า ท่าน กระผมต้องทำคือ ปฏิเทสนียะ เป็นธรรมที่น่าตำหนิ ไม่เป็นสัปปายะ กระผมขอแสดงคืนธรรมนั้น เรื่องภิกษุ เรื่องพระภิกษุณีรูปหนึ่งจบ สิกขาบทวิภังค์ 554 คำว่า ก็ใดคือ ผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ก็ใด คำว่าภิกษุ มีคำอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุ เพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์เอาว่า ภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าผู้ไม่ใช่ญาติคือ ไม่ใช่คนที่เกี่ยวเนื่องกันมาทางมารดาหรือทางบิดา ตลอด7ชั่วคน ที่ชื่อว่าภิกษุณี ได้แก่ มาตุคามที่อุปสมบทในสงฆ์สองฝ่าย ที่ชื่อว่าละแวกบ้านได้แก่ ถนน ตรอกตัน ทางสี่แยก เรือน ที่ชื่อว่าของเคี้ยว คือ ยกเว้นโภชนะห้า ยามกาลิก สัตตหากาลิก และยาวชีวิก นอกนั้นชื่อว่าของเคี้ยว ที่ชื่อว่าของฉัน ได้แก่โภชนะห้า คือ ข้าวสุก ขนมกุมมาศ ข้าวตู ปลา เนื้อ ภิกษุรับประเคนไว้ด้วยตั้งใจว่า จะเคี้ยว จะฉัน ต้องอาบัติทุกกฏ ฉัน ต้องอาบัติปฏิเทสนียะ ทุกๆคำกลืน บทภาชนี ติกะปาทิเทสนิยะ เทสนิยะ ติกะปาเทสนิยะ 555 ภิกษุณีไม่ใช่ญาติ ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ญาติ รับของเคี้ยวหรือของฉันด้วยมือของตนเอง จากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ผู้เข้าไปในละแวกบ้าน แล้วเคี้ยวหรือฉัน ต้อง อาบัติปาทิเทสนิยะ ภิกษุณีไม่ใช่ญาติ ภิกษุไม่แน่ใจ รับของเคี้ยวหรือของฉันด้วยมือตนเอง จากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ผู้เข้าไปในละแวกบ้าน แล้วเคี้ยวหรือฉัน ต้องอาบัติ ปาทิเทสนิยะ ภิกษุณีไม่ใช่ญาติ ภิกษุสำคัญว่าเป็นญาติ รับของเคี้ยวหรือของฉันด้วยมือตนเอง จากมือของภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติ ผู้เข้าไปในละแวกบ้าน แล้วเคี้ยวหรือฉัน ต้องอาบัติ ปาทิเทสนิยะ ทุกกฎ ภิกษุรับของเป็นยามกาลิก สัตตหกาลิก ยาวชีวิก เพื่อเป็นอาหาร ต้องอาบัติทุกกฎ ฉันต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำกลืน ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันมาจากมือของภิกษุณี ผู้อุปสมบท ในสงฆ์ฝ่ายเดียว ด้วยตั้งใจว่า จะเคี้ยวจะฉัน ต้องอาบัติทุกกฎ ฉันต้องอาบัติทุกกฎ ทุกๆคำกลืน ภิกษุณีเป็นญาติ ภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ญาติ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุณีเป็นญาติ ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุณีเป็นญาติ ภิกษุสำคัญว่าเป็นญาติ ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุณีต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 556 1. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉัน จากมือของภิกษุณีที่เป็นญาติ 2. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีผู้ไม่ใช่ญาติสั่งให้ถวาย ไม่ได้ถวายเอง 3. ภิกษุ รับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีถวายโดยวางไว้ 5. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีถวายในอาราม 5. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีถวายในสำนักภิกษุณี 6. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีถวายในสำนักเดรัจฉี 7. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีถวายในโรงอาหาร 8. ภิกษุณี 8. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่ภิกษุณีนำออกจากบ้านแล้วถวาย 9. ภิกษุรับ ยามกาลิก สัตตหกาลิก ยาวชีวิก ที่ภิกษุณีถวายด้วยสั่งว่า เมื่อมีเหตุผลนิมนต์ฉันได้ 10. ภิกษุ รับของเคี้ยวหรือของฉันที่สิกขามานาถวาย 11. ภิกษุรับของเคี้ยวหรือของฉันที่สมณเณรีถวาย 12. ภิกษุวิกลจริต 13. ภิกษุต้นบัญญัติ 1. ปฐมปฏิเทสนีย สิกขาบท อนาปัตติวาระ ปฐมปฏิเทสนียสิกขาบทที่ 1จบ หมายเหตุ โรงอาหาร 1 โรงอาหารหมายเหตุ วงเล็บ 2/233/356 วรรค ฎีกา 422 2 ทุติยปาทิเทสนียสิกขาบท ว่าด้วยการไม่ห้ามภิกษุณี ผู้คอยบงการ เรื่องภิกษุณีฉัพพัคคีย์ 557 สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ พระ เวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลายต่างรับนิมนต์ฉันในตระกูล พวกภิกษุณีฉัพพัคคีย์ มายืนบงการเพื่อพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า พวกท่านจงถวายแกง ที่นี่ จงถวายข้าวสุกที่นี่ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ได้ฉันตามต้องการ ภิกษุเหล่าอื่นไม่ได้ฉันตามที่คิดไว้ บรรดาภิกษุผู้มักน้อย พากันตำหนิประณามโพธนาว่า ไฉนพวกภิกษุฉัพพัคคีย์จึงไม่ห้ามพวกภิกษุณีผู้คอยบงการเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายพากันตำหนิพวกภิกษุฉัพพัคคีย์โดยประการต่างๆ แล้วจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุฉัพพัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอไม่ห้ามภิกษุณีผู้คอยบงการจริงหรือ พวกภิกษุฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงไม่ห้าม ภิกษุณีผู้คอยบงการเล่า โมฆบุรุษทั้งหลาย การกระทำอย่างนี้ มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งยิ่งขึ้นไปได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ 558 ก็ภิกษุรับนิมนต์ฉันในตระกูล ถ้ามีภิกษุณีมายืนบงการในที่นั้นว่า พวกท่านจงถวายแกงที่นี่ ถวายข้าวสุกที่นี่ ภิกษุเหล่านั้นพึงไล่ภิกษุณีนั้นออกไป ด้วยกล่าวว่า น้องหญิง เธอจงหลีกไป ตราบเท่าที่ภิกษุทั้งหลายยังฉันอยู่ ถ้าไม่มีภิกษุแม้รูปหนึ่งว่ากล่าว เพื่อจะไล่ภิกษุณีนั้นว่า น้องหญิง เธอจงหลีกไป ตราบเท่าที่ภิกษุทั้งหลายยังฉันอยู่ ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงคืนว่า ท่านทั้งหลาย พวกกระผมต้องทำคือ ปาฏิเทสนียะ เป็นธรรมที่น่าตำหนิ ไม่เป็นสัปปายะ กระผมขอแสดงคืนธรรมนั้น 2 ทุติยปาฏิเทสนียสิกขาบท บทภาชนี เรื่องพวกภิกษุณี ฉัพพัคคีย์ จบ อ่านจบลำดับที่ 205 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 2 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ 2 ลำดับที่ 205 คลิป EP 205.